เป็นรถที่ collector สายมอเตอร์ไซค์ควรค่าแก่การเก็บมากๆ 2-3 เดือนแล้วเจ้าของไม่มาเอาไปสักที
ใช่ครับเพราะยัง
บอกเจ้าของว่าเดี๋ยวผม warm ให้ได้นะโอ้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่ EP ที่ 2 แล้วนะฮะ EP นี้ผมต้องบอกว่าไม่เคยถ่ายอีกแล้วนะฮะก็เป็นรถที่แปลกตาเราไม่เห็นบนท้องถนนแน่นอนทุกคนเพราะว่ารถคันนี้ผมต้องบอกว่าเป็นรถที่ collector สายมอเตอร์ไซค์ควรค่าแก่การเก็บมากๆคือจะไม่ค่อยเห็นบนท้องถนนแน่นอนนะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูว่ารถคันนี้เป็นยังไงนี่ฮะทุกคนคันนี้เองนะครับก็ผมต้องบอกว่านี่ผมถ่ายมุมต่ำนะแบบ มันอาจจะแบบเตี้ยๆนิดนึงนะเพราะว่ารถคันนี้มันไซส์เล็กมากๆนะครับเป็นรถ NSR 250 นะทุกคนเอ้ย NSR 50 ไม่ใช่ 250 จะติดแบบ 250 ตลอดเลยนะครับเพราะว่าลายนี้ผมต้องบอกว่าผมอินกับ NSR 250 มากๆนะครับแต่คันนี้เป็นแบบมินิไบค์ละกันเดี๋ยวให้พี่อาร์ตมาเล่าให้ฟังหน่อยว่าคันนี้เป็นยังไงพี่
ครับ
สวัสดีพี่อาร์ตอีกรอบนึงครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคันนี้เป็นมายังไงเล่า story ของมันนิดนึงว่าเจ้าของเขามาเอามาให้พี่ทำได้ยังไง
ก็คือคันนี้ครับเป็น NSR 50 ครับ
ครับ
ก็คือเจ้าของเนี่ยก็รู้จักกันก็เป็นรถที่เขาเก็บสะสม
อ่าฮะ
ด้วยความที่เขาจอดมานานเนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะมีพวกคราบน้ำมันหยดตามเครื่องตามฝา
ครับ
ก็ส่งรถมาให้เราบอกว่าอยาก restore ทำใหม่ทั้งหมด
อันนี้ก็คือ restore ทำใหม่ทั้งหมดคือก่อนหน้านี้เรามาถ่ายที่ร้านเกตกาลาดนะครับผมก็เจอรถคันนี้แหละ
ใช่
แต่ด้วยสภาพที่ยังไม่ได้แบบใส่ fairing ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเราก็เลยนัดกันว่าพี่
ใช่ครับ
ถ้ารถคันนี้เสร็จ เรียกผมนิดนึงวันนี้เสร็จแล้วครับจริงๆมันมี2คันใช่ไหมพี่
ใช่ครับอีกคันหนึงจะเป็น Yamaha YZF 50 ครับเป็นมินิไบค์เหมือนกัน
มินิไบค์เหมือนกันอ๋อก็คือเป็นทรงมินิไบค์เหมือนกันทีนี้ผมอยากรู้ว่า
ใช่ครับ
NSR 50 เนี่ย มันจดทะเบียนได้ไหมคันนี้
เหมือนจะจดได้นะครับเพราะว่า
เหมือนจะจดได้
ใช่ครับ
แต่คือผมมองว่ารถคันนี้มันเป็นสาย collector
ใช่ครับ
ที่เจ้าของรถเนี่ยผมเชื่อเลยว่าต้องมีรถหลายคันและเก็บสะสมรถพวกนี้เพราะจริงๆรถพวกนี้มันเป็นรถแบบยุค
ถูกต้องครับ
80 90 ที่แบบหาไม่ได้โอเคเดี๋ยวมาไล่กันนิดนึงว่าหน้าตามันเป็นไงนี่ข้างหน้าก็จะเหมือนอารมณ์
ใช่ครับ
MC18 ใช่ไหมเป็นไฟหน้าเหมือน MC18 ไม่เหมือน
ใช่ครับ
MC21 ล้อก็จะแบบว่าเล็กๆเลยนะฮะคันนี้ทำอะไรไปบ้างพี่นอกจาก fairing คือ fairing พี่ไม่ได้ทำเนาะ
ใช่ครับ fairing ไม่ได้ทำเพราะว่ามันเป็น fairing ของ Rothmans ครับ
เป็น Rothmans ลาย Rothmans นะครับ HRC ลายนี้ถือว่าต้องเป็นลายที่อมตะมากๆคู่กับ
ใช่ครับ
NSR เลย
ถูกต้องครับ
นะฮะ
หลักๆเลยตอนมาก็เนี่ยมีพวกน้ำมันเครื่องเยิ้ม
อ๋อน้ำมันเครื่องเยิ้ม
แล้วตามโครงตามแผงคอเนี่ยก็จะเป็นสนิมขึ้นครับ เราจัดการทำใหม่หมดเลยแล้ว
มันเป็น2จังหวะใช่ไหมพี่อาร์ต
เป็นสองจังหวะครับ
อ่าฮะ
ก็คือไล่ตั้งแต่เราเปลี่ยนประเก็นใหม่
เปลี่ยนประเก็นใหม่
ไล่เก็บ ไล่เก็บใหม่ทั้งหมดทั้งภายในเครื่อง
คือเรียกว่ามัน overhaul ได้ไหม restore overhaul แบบ
ใช่ครับ
ก็คือเครื่องตรงไหนเยิ้มอะไรเราทำใหม่หมด
ใช่ครับแต่ทุกอย่าง
ให้เก็บคงสภาพแบบให้มันขับได้
ที่ทำใหม่เราใช้สเปคเดิม
ครับ
เบิกของจากญี่ปุ่นทั้งหมดครับ
เบิกจากญี่ปุ่นมันยังมีให้เบิกเหรอพี่
เบิกได้ครับ
ยังเบิกได้นะ
ข้อดีของรถญี่ปุ่นคืออะไหล่จะเบิกได้ตลอดครับ
มาดูช่วงบนกันบ้างทุกคน นี่ดูถังน้ำมันนะฮะ โอ้โหดูแฮนด์ฮะไมค์นี่ไมค์เดิมไหม
ไม่เดิมครับ
ไมค์เดิมด้วยนะ
ใช่ครับ
อันไหนฟังเสียงมันนิดนึงดีกว่าพี่ดูตูดดูตูดดูตูดโอ้โหทะเบียนญี่ปุ่น
ใช่ครับ
มาจากญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่ หาดูยากครับ
<laughs> คือเรียกว่าหาดูยากหาบนท้องถนนไม่มีด้วยดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับแต่วันนี้ก็ทางเกตกาลาดก็ restore รถคันนี้นะครับให้แบบกลับมาสมบูรณ์
ใช่ครับ
กลับมาขี่ได้นะฮะเหมาะสำหรับการเก็บมากๆคันนี้ผมอยากรู้ว่าถ้าเรา ตามหาอยากได้พี่ เรามีสิทธิ์ได้ไหมหรือว่า
อาจจะหาได้แต่ราคาก็สูงครับน่าจะเป็นหลักแสน
หลักแสน
ใช่ครับ
คืออย่างตัวรุ่นพี่ NSR 250 ของเขาเนี่ยตอนนี้เล่นกันแบบถ้าสภาพสวยๆก็ 4-5 แสนแล้ว
ใช่ครับ
ถ้า28ไม่ต้องคุยเลย28นี่หลักล้าน
ต้องครับ
28ก็จะเป็นตัวที่เป็นคีย์การ์ดเนาะ
ถูกครับ
ผมชอบคือด้วยความที่ว่าเดี๋ยวเรานอกเรื่องกันนิดนึง NSR 250เนี่ยตัว MC 28ใช่ไหม ผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นคีย์การ์ดใช้คีย์การ์ดในการแบบสตาร์ทอะแบบให้ไฟระบบไฟมันติดอะ
ใช่ครับ
ด้วยยุคสมัยที่แบบปี 90 เนาะหรือปี 80นี่แหละ
ยุคนั้นถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ว้าวมากครับ
ยุค ว้าวมากใช่แล้วคือยุคที่แบบว่ายุคนั้นควรเป็นกุญแจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยเสียบการ์ดปุ๊บเครื่องติดเลย
ใช่ครับ
โอ้โหแบบมันถือว่าสุดยอดมากๆนะคันนี้ก็เป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าถ้าใครมี NSR 250 คันนี้ก็เป็นเหมือนตัวลูกไว้เหมือนแบบอารมณ์ให้ลูกขับ
ตัวลูก ใช่ครับ
แล้วเราก็ขับ NSR 250 ไปอะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบเป็นพ่อลูกกันนะครับคือคลิปนี้เอาเป็นแบบว่าคลิปสั้นๆแบบ5นาทีแล้วกันผมแค่แบบว่าอยากเอาของแรๆแบบนี้นะครับมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเป็น EP ที่2สำหรับเกตกาลาดนะทุกคน ก็ขอฟังเสียงมานิดนึงมันเครื่องติดได้ไหม
น่าจะได้ครับ
มีน้ำมันหรือเปล่า
เนี่ยไม่แน่ใจว่ามีน้ำมันหรือเปล่า
<laughs> โอ้โหดูพี่อาร์สูงเท่าไหร่พี่
167ครับ
167คือมันเป็นมินิไบค์จริงๆอะ
ใช่ครับ
ทรงคือแบบมินิไบค์เลย สตาร์ทเท้านะทุกคนคืออันนี้มันต้อง warm อารมณ์เหมือนไอ้นี่ก่อนไหมแบบเปิดวาล์วเลยไหม
ใช่ครับ
คือเสน่ห์ของพวกรถ คาบูรถ2จังหวะแบบนี้นะทุกคนคือเนี่ยแหละมันไม่ใช่แบบว่าคือเครื่องมันเย็น มันจะไม่ใช่แบบสตาร์ทติดชึ่งเลย เราต้องแบบเปิดวาล์วมันนะแล้วก็กระแทกมันแบบนี้เพื่อให้น้ำมันมันลงนะครับคือวันนี้ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะฮะ
เดี๋ยวคราวนี้จอดมาเป็น น่าจะ2-3 เดือนแล้วครับที่ทำอยู่
2-3 เดือนแล้วเจ้าของไม่มาเอาไปสักที
ใช่ครับเพราะยัง
บอกเจ้าของว่าเดี๋ยวผม warm ให้ได้นะ
ตอนนี้ยังเหลือเรื่อง wiring สายไฟใหม่ครับ
อ๋อเพราะว่ายังไงเขาเหลืออีกคันหนึ่งอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่อาร์ตบอกลำบากกูอีกแล้ว ลำบากกูอีกแล้วที่ต้องสตาร์ทให้ดู ไม่ได้ไม่เป็นไรนะพี่
เดี๋ยวให้อันหนึ่ง
ให้ดูหน้ามันหล่อๆนะครับอันนี้สีเดิมใช่ไหมพี่อาร์ต
สีเดิมครับ
สีเดิมเลยนะครับสีเดิมผมต้องบอกว่าคือปกติเวลาเราจะเห็น NSR เนี่ยสภาพปัจจุบันก็คืออาจจะทำสีมาแล้วนะฮะ แต่อันนี้ถือว่าเป็นสีเดิมตั้งแต่ยุคนั้นถือว่า rare มากๆนะครับถ้าประมูลในญี่ปุ่นก็ถือว่าแบบ หาได้ยากเฮ้ยมันเริ่มติดแล้วว่ะพี่อาร์ต ผมว่าเริ่มมีทรงว่ะ
เดี๋ยวเรียกให้เจมาสตาร์ทเดี๋ยวครับ
โอเคโอเคเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
<laughs> ไม่ไหวแล้วหมดแรง
เรียกว่าลำบากหลายๆท่านเลยนะครับ กว่าจะสตาร์ท
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไม่เข้าใจ
นี่ทำเพื่อท่านผู้ชมเลยนะครับยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะทุกคนเราต้องสตาร์ทให้มันติดให้ได้นะ
สตาร์ทเลย หมดแรงละ
<laughs> เอ้าทำไมเขาติดเลยอ่ะ เอเคไล่ยุงไล่ยุง เครื่องมันเย็นใช่ไหมพี่ โอ้โห เสียงมันก็เหมือนตัวรุ่นพี่มันเลยนะแต่แค่เบากว่าหน่อย
ใช่ครับ เบากว่า
โอ้โหล็อตแม่นนะ กลิ่นอายต้องบอกว่ากลิ่นอารมณ์แบบควันนะครับ มันคือ2จังหวะจริงๆที่ได้กลิ่นแบบนี้มันคือแบบคือ
ใช่ครับ เป็นกลิ่น auto lube ครับ
กลิ่น Autolube อะคือแบบ คือบางคนบอกเหม็นแต่จริงๆผมมองว่ามันหอมนะแต่ถามว่าดมมากมันก็ไม่ดีนะทุกคน
มีเสน่ห์ครับ
ไหนพี่อาร์ตแบบดับไปแล้วนะครับก็เหมือน รถมันกลัวมือพี่อาร์ตหรือเปล่า <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับพี่อาร์ตยังไงฝากร้านไว้นิดนึงถ้าสมมุติว่า รถสไตล์นี้พี่รับทำด้วยเหรอ
ทำด้วยครับเพราะว่าเราก็มี contact ที่เป็นพรรคพวกกันที่เขาถนัดเรื่องรถเก่ารถสองจังหวะเนี่ยครับก็เราจะส่งงานให้คนที่เราไว้ใจได้ทำ
ครับแต่งานจบแน่นอนเพราะส่วนใหญ่รถพวกนี้ผมมองตรงว่าถ้าเราไม่รู้จัก ร้านนั้นจริงๆหรือว่า เราไม่รู้พื้นเพของเขามันสามารถแบบ ทำแบบไม่จบได้นะหรือว่านานนะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือรถพวกนี้มันต้องใช้เวลาผมเข้าใจแต่การที่ใช้เวลาเนี้ยก็ต้องดูด้วยว่าคนทำเขามีฝีมือหรือเปล่าเขาแบบส่งงานตรงเวลาหรือเปล่าอันนี้สำคัญสำหรับคนที่จะ restore รถนะครับ
ใช่ครับ
โอเคไงฝากร้านไปนิดนึงครับพี่
ก็ครับเพจ Facebook ครับเกตกาลาดครับช่องทางติดต่อก็คือทาง inbox ทางเพจหรือว่าจะเป็น LINE แอดก็ได้ครับ
โอเค
แอดเกตกาลาดครับผม
โอเคทำ service ทุกอย่างของแต่งรับหมดนะครับยังไงฝากกับเกตกาลาดไว้ด้วยนะทุกคนยังไงวันนี้ขอบคุณพี่อาร์ตมากๆครับพี่
รับหมดครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า NSR 50 Mini Bike ที่เรียกได้ว่าหายากมากๆคือก่อนหน้านี้เราถ่ายตัว NSR ที่เป็นทรงไทก้าไปแล้วนะครับ กับร้าน Big Wheel ของร้านพี่ภูนะครับ ก็ไปย้อนกลับไปดูได้ วันนี้เอามินิไบค์นะครับ สไตล์เกตกาลาดที่เกตกาลาด restore มาให้ดูนะทุกคนก็ยังไง คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่องของเรานะครับ Wheel Addict นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย